สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยอาชีพที่หลากหลายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูหญิงมีนิทานจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือนิทานเล่มนี้ค่ะ นี่นะคะ อาชีพน่ารู้ อาชีพน่ารู้ ก่อนที่จะไปฟังนิทานนะคะ เรามาเก็บมือให้เรียบร้อยกันก่อนค่ะ ลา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  ตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆจะได้ความรู้จากนิทานเรื่องนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ เล่มนี้ชื่อว่าอาชีพน่ารู้นะคะ เปิดไป โอ้โห เรามาดูกันนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อาชีพทุกๆอย่างมีความต่างไม่เหมือนกัน ทุกอาชีพสำคัญมีคุณค่าในหน้าที่ โอ้โหนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ มีทั้งคุณครู คุณหมอ พ่อค้าแม่ค้า คุณตำรวจ ชาวนา บุรุษไปรษณีย์ส่งของนะคะ ช่างทำผม โอ้โห เชฟนะคะ หรือว่าคนทำอาหาร คุณลุงตำรวจ เอาละค่ะ เรามาดูอาชีพแรกทำความรู้จักกับอาชีพแรกกันค่ะ พร้อมนะคะ เต้เด อาชีพอะไรคะเด็กๆ ดูจากภาพแล้ว ใช่แล้วค่ะ อาชีพคุณครูนั่นเอง เหมือนคุณครูหญิงเลยไหมคะ ดูนะคะ สั่งสอนมอบความรู้ คือคุณครูผู้ใจดี อบรมศิษย์ให้มีทั้งความดีและวิชานะคะ เห็นไหมคะ คุณครูกำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เหมือนกับครูหญิงที่กำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ นอกจากคุณครูจะเล่านิทานเก่งแล้ว คุณครูก็ต้องสอนให้เด็กๆ มีความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ สอนทั้งภาษาไทย ทั้งภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยค่ะ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพอะไรคะเด็กๆ ดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คืออาชีพคุณหมอค่ะ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คุณหมอช่วยตรวจรักษา ดูแลและให้ยาช่วยจนกว่าจะหายดี เห็นไหมคะ นี่คุณหมอนะคะก็มาตรวจวัดอุณหภูมิของเด็กๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน นอกจากนี้เมื่อเด็กๆไม่สบายนะคะ เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยคือคุณพยาบาลมาช่วยด้วยนะคะ เอาละค่ะ อาชีพต่อไปค่ะ โอ้โห สีเขียวเขียวชุดสีเขียวเขียวคืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ทหารนั่นเองนะคะ ทหารรั้วของชาติ ผู้องอาจ พร้อมยอมพลี รักษาแผ่นดินนี้ศัตรูหนีไม่กล้ำกลายนี่นะคะ นี่ก็คืออาชีพทหารนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใครเป็นทหารบ้างเอ่ย อาชีพต่อไปค่ะ โอ้โห อาชีพอะไรคะเนี่ย อาชีพอะไรคะเนี่ย ตำรวจจราจรนะคะ ตำรวจจับผู้ร้ายนะคะ แล้วนี่ก็คืออยู่ที่สถานีตำรวจนั่นเองค่ะ ตำรวจคอยคุ้มครอง ช่วยปกป้อง จับโจรร้าย บ้านเมืองไม่วุ่นวาย อบอุ่นใจประชาชน นี่นะคะ หน้าที่ของคุณลุงตำรวจค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าที่อะไรเนี่ย อาชีพอะไรเนี่ย ชาวนาถูกต้องแล้วค่ะ ชาวนาหว่านปลูกข้าว ตั้งแต่เช้าสู้อดทน สู้แดด สู้ลมฝน จนได้ข้าวเป็นอาหารเห็นไหมคะ ชาวนาเนี่ยนะคะ ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ เมื่อเราได้ข้าวนี่เห็นไหมคะ ข้าวเปลือกแล้วก็เอาไปทำโรงสีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้าวให้เด็กๆได้รับประทานนั่นเองเห็นไหมคะอ่ะต่อไปค่ะ โอ้โห อาชีพอะไรคะเนี่ย คึกคักกันจังเลย อาชีพพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ สินค้าสารพันเชิญทุกท่านเลือกหน้าร้าน แม่ค้าเรียกเสียงหวาน ใครเดินผ่านซื้อกันไปนะคะ ก็เป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ ต่อไป โอ้โห อาชีพอะไรคะเนี่ย เหมือนจะอยู่ในห้องครัวกำลังทำอะไรกันอยู่เนาะอาชีพนี้ก็คืออาชีพเชฟนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการอาหารนะคะ นี่เลยค่ะ เชฟผู้ปรุงอาหารทุกๆจานอย่างตั้งใจ ถูกหลักอนามัยรสถูกใจรับประทานนะคะ อาชีพเชฟหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวนั่นเองค่ะ ต่อไป โอ้โห ติ้งตอง พัสดุมาส่งแล้วครับ นี่นะคะ พนักงานส่งของแคล่วคล่องพร้อมบริการ ส่งสินค้าอาหารถึงผู้รับทันเวลา นี่นะคะ เอาละค่ะ อาชีพต่อไปค่ะ โอ้โห นะคะ มีทั้งแต่งหน้า ทำผม ทำเล็บ แล้วก็สระผมค่ะเด็กๆ อาชีพช่างเสริมสวย คอยช่วยดูแลลูกค้า ทำเล็บ ทำผม เล็บแต่งหน้า สวยสง่าแสนสุขใจ นี่นะคะ ก็เป็นอาชีพนะคะ ช่างแต่งหน้าทำผมทำเล็บนะคะต่างๆเนาะ อาชีพมีมากมายทั้งหลากหลาย หนูเลือกได้ หนูอยากเป็นอะไร แล้วต้องทำอย่างไรดี นี่นะคะ ถ้าเด็กๆสนใจนะคะ อยากเป็นอะไรในอนาคตนะคะ ก็สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ สืบดูว่าเด็กๆชอบทำอะไร โตขึ้นมาอยากทำอะไรนะคะ ถ้าตอนนี้คิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กๆได้โตขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ความคิดเด็กๆก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกกันต่อค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรานะคะมาทำใบงานกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ วันนี้ใบงานไม่ยากเลยนะคะ ก็เป็นนะคะ รูปนะคะ อาชีพที่เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ อาชีพที่1ค่ะ คุณหมอ หมอ อาชีพที่2ค่ะ ตำรวจ ตำรวจ และอาชีพสุดท้ายค่ะ แม่ครัว แม่ครัว หรือว่าเชฟนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นนะคะ จับคู่ภาพกับเงานะคะ ว่าท่าทางนะคะ การยืนนะคะ การทำท่านะคะ เหมือนกับเงาอันไหนนะคะ ก็โยงเส้นไปให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ครูหญิงก็จะเพิ่มเติมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พลิกไปด้านหลังนะคะ ให้ผู้ปกครองวางกระดาษแนวนอนแบบนี้นะคะ ขีดบรรทัด2เส้นนะคะ 2เส้นนี้ให้ห่างกันประมาณ2เซนติเมตรนะคะ คุณครูหญิงจะให้เด็กๆฝึกเขียนเลข1ถึง10ค่ะ ลองดูนะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่เลข1นะคะ อยู่ข้างบนตกลงมาตรงๆ ขีดด้านล่าง เลข1 เลข2 โค้งคอเป็ด ตกลงมามีหางด้วย เลข3นะคะ หยึกหยึกหยักหยักนะคะ เลข4ค่ะ เก้าอี้ขาเดียวนะคะ เฉียงลงขีดตรง แล้วก็ลากลงตรงๆ เลข5ค่ะ ตกลงมา อ้วนๆ ใส่หมวกด้วย เลข6ค่ะ โค้งๆข้างบน อ้วนๆข้างล่าง เลข7ค่ะ อยู่ข้างบน ตกลงมาเฉียงๆ เลข8ค่ะ คดคดเคี้ยวเคี้ยว เลข 9 ค่ะ อ้วนๆข้างบน โค้งๆข้างล่าง แล้วก็เลข 10 ค่ะ มี 1 กับ 0 แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนวันละ 1 รอบนะคะ เด็กๆก็จะเก่งนะคะ เมื่อทำด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปเฉพาะด้านหน้ามาให้คุณครูหญิงนะคะ 1 รูปค่ะ ต่อไปค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เราก็จะมาทำสานสัมพันธ์นี่หน่วยอาชีพของเรานะคะ ก็มีอาชีพอะไรบ้างคะเด็กๆดูสิ คุณหมอ คุณพยาบาล แล้วก็มีเด็กๆนะคะ มาให้คุณหมอคุณพยาบาลได้ตรวจสุขภาพกัน คำถามก็คือนี่ค่ะ คุณพ่อของนักเรียนมีอาชีพอะไร นี่เด็กๆก็ต้องไปถามคุณพ่อ หรือว่าเด็กๆรู้แล้วว่าคุณพ่อมีอาชีพอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ค่ะ คุณแม่ของนักเรียนมีอาชีพอะไรนะคะ นี่คือข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อนักเรียนโตขึ้นอยากมีอาชีพอะไร อันนี้ก็ต้องใช้ความคิดของตัวเองนะคะเอาละค่ะ แล้วด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการโยงเส้นเหมือนเดิมค่ะ มีอาชีพนะคะที่ให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือนี่นะคะ แม่ครัว พ่อครัวนะคะ คุณครู แล้วก็พ่อค้าผลไม้นะคะ ก็โยงเส้นระบายสีให้สวยงามค่ะ ถ่ายคู่กับผลงานมาอีก 1 รูปนะคะ สำหรับวันนี้ครูหญิงลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ